นี่ครับผม จับมาแล้วครับเมื่อกี้ อึ่งโคมกันครับนี่ ตัวผู้จะตัวใหญ่ครับโอ้ตัวผู้ตัวเล็ก ตัวเมียตัวใหญ่ครับผม ร้องเสียงดังมากครับ สุดยอดครับผมสุดยอดครับ เจอตัวมันร้องแล้วนี่ครับผม อึ่งเผาครับผมนี่ อันนี้ผมจะปล่อยมันร้องก่อนนะครับยังไม่จับนะครับไปแล้ว เดี๋ยวให้มันโคมกันครับผมค่อยเอา ให้มันร้องล่อตัวเมียมาเรื่อยๆครับ ตัวผู้ยังไม่เอานะครับ รอให้มันโคมกันกับตัวเมียครับผม นี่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  อยู่ในนาครับ ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่ เฮ้ย นี่เรียบร้อย ร้อยเรียบร้อยครับผม นี่เห็นไหมครับนี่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  ดูครับดู ที่เด็ดเลยครับนี่ โอ้โห นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวเมีย โคมก็อยู่บนบกเลย มาใส่ไว้ครับ อืม ผมจะเอาล่อไว้ตรงป่านี่เลยครับผม มัวมัวกล้องมัว ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาเอาอึ่งครับ ฝนตกแรงครับเมื่อเช้า พามาดูครับ พามาดูผลงานนะผมพามาดูผลงาน นี่ครับผม ในถังครับ โอ้ยอึ่งเผาครับผม
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
อึ่งเผาครับอึ่งเผา ผมอยู่ในกระสอบก็มีนะครับ นี่ นี่ครับผมโอ้โห เยอะแล้วนะครับ ผม โอ้ยร้องดังมากครับผมเสียงเขียด <laughs> เสียงดังจนแสบหูครับ โอ้เสียงดังมากครับผม มันร้องอยู่ในป่าครับอึ่ง กำลังจะลงน้ำ ผมส่องหาตัวให้ดูครับ ร้องอยู่ตรงไหน อืมอืม นี่ครับผม นี่ อึ่งเผาครับ อึ่งเผาอึ่งปากขวด นี่ครับผม จะเอาล่อไว้ตรงนี้ครับ ล่อเพื่อนมันออกมา นี่ครับ อยู่ในป่าครับผมยังไม่ออกมา โอ้กบก็ร้องอึ่งก็ร้อง เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่ง ไม่รู้ร้องอยู่ตรงไหนครับหาไม่เจอ อยู่ในป่า เอาเฮ้ย โอ้นี่ครับผม นี่ผม
ตัวเมีย
มันจะออกมาเรื่อยๆครับผมตัวเมียครับเนี่ย ตัวใหญ่เลยครับ ไข่เต็มท้องครับผม
ใครใคร
มันจะเต้นออกมาจากป่าเรื่อยๆครับ เราจะเอาถุงวางล่อไว้